สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม HOSSALONSO ครับ มาเจอกันในช่อง YouTube นี้เช่นเคยนะครับ มาพูดคุยกันในเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลและนอกเหนือจากเรื่องของลิเวอร์พูลในคลิปนี้นะครับ จะมีเรื่องของสโมสรอื่นๆครับ ซึ่งมันเกี่ยวพันกับชาบี อลอนโซ่และอย่างที่เห็นบนหัวปกคลิปนะครับ จุดหมายปลายทางต่อไปของชาบี อลอนโซ่จะไปที่ไหนต่อครับ หลังจากโดนปลดจากเรอัลมาดริดในคลิปนี้มาพูดคุยกันแต่ละทีมแต่ละทีมเลยเลยครับ จะมีลิเวอร์พูลแล้วก็ทีมไหนบ้าง เดี๋ยวมาพูดคุยกันและรอฟังกันนะครับ ก่อนอื่นจะเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้ รบกวนกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Diip CBD นะครับ สารสกัดจากกัญชงใครที่มีปัญหาเรื่องของความเครียด นอนหลับไม่สนิทผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยคุณได้นะครับ ใครที่นอนน้อยแล้วต้องตื่นเช้าเนี่ย ตัวนี้มีทั้งตัวแบบตัวออยล์ตัวแคปซูลสามารถไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ฟรีเลยครับสำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจนะครับ ได้รับการรับรองจากอย.ด้วยนะครับ ใช้และปลอดภัยอย่างแน่นอน ซึ่งมันเหมาะมากเลยสำหรับคนที่ดูบอลแล้วต้องนอนดึกและตื่นเช้าเนี่ยทำให้ร่างกายสามารถจะมีความสดชื่นในการใช้ชีวิตประจำวันในช่วงกลางวันได้นะครับ โอเคมาเข้าสู่เรื่องของเราในคลิปนี้ดีกว่า ผมใช้ชื่อหัวข้อที่ว่าชาบี อลอนโซ่จะไปไหนต่อครับ พระจากเรอัลมาดริดแล้วชาบี อลอนโซ่ก็กลายเป็นกุนซือว่างงาน จากคนที่เคยเป็นโค้ชที่เนื้อหอมที่สุดในทวีปยุโรปครับหลังพาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นได้แชมป์บุนเดสลีกาแบบไร้พ่าย และในเวลาไม่ถึงสองปีตอนนี้อลอนโซ่กลับจะใช้เรียกว่าล้มเหลวได้ไหม ผมจะไม่พูดคำนี้ว่าเขาล้มเหลว ในเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดเนี่ยมันมีอะไรที่มันซับซ้อน complex อย่างมากเลย ทุกคนเพื่อนๆหลายคนที่ดูฟุตบอลก็น่าจะทราบอยู่แล้วว่า เกมการเมืองของในสโมสรมาดริดมันเป็นอย่างไรครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับสูง ท่านประธานฟลอเรนติโนเปเรสลงมาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงนักเตะ มันมีอะไรที่มากกว่าเรื่องของฟุตบอลครับ อันนี้ผมพูดได้เลยนะ อืม ท่านอ่านข่าวคราวในสื่อสเปนเนี่ย อย่างมาก้าล่าสุดเขาก็เผยว่าอลอนโซ่กับเปเรส ซึ่งเป็นประธานเนี่ย มีความบาดหมางมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แล้ว อลอนโซ่ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเท่าไหร่ แต่เปเรสต้องอยากให้ทีมเนี่ยเน้นในเรื่องนี้ แล้วเมื่อเกิดความที่เปเรสไม่มั่นใจในตัวอลอนโซ่มาตั้งแต่นับแต่นั้นนะครับ แล้วเมื่อเกิดอะไรมากมายต่างๆ ข่าวที่เห็นตามมาหน้าสื่อ นักเตะบางคนไม่เอาไม่วิ่ง อลอนโซ่อยากให้ทีม pressing แต่นักเตะบางคนไม่วิ่ง สุดท้ายแล้วมันก็เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกันที่แยกทางกัน โดยที่อลอนโซ่เองเขาก็รู้สึกโล่งใจเหมือนกันที่ต้อง ที่มันเกิดแบบนี้ แล้วได้พ้นอะไรที่มันหนักอกหนักใจ และถามว่าอลอนโซ่เนี่ยจะไปอยู่ทีมไหนครับ ด้วยความสามารถอายุ สี่สิบสี่ ปีถือว่ายังหนุ่มสำหรับอาชีพกุนซือลูกหนังนะครับ หลายทีมจ้องตาเป็นมันครับ ซึ่งสิ่งที่ผมจะนำมาเล่าเนี่ยก็คือเรื่องที่นักวิเคราะห์ของทีมต่างๆ ที่อยู่ภายใต้สังกัดของ The Athletic เนี่ยเขาพูดเอาไว้ อย่างลิเวอร์พูลก็จะมีเจมส์เพียสครับ แล้วก็จะมีแมนเชสเตอร์ซิตี้จะมีแซมลี มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างคาร์ลอันกา มีท็อตแนมฮอตสเปอร์ของแดนคิวแพทริก รวมถึงบาเยิร์นมิวนิกอย่างเซฟแซฟฟอร์ดเบอร์นี่จะมาพูดคุยกันว่าในความเห็นของนักข่าวสายเหล่านี้เนี่ยเขามองยังไง เริ่มที่ลิเวอร์พูลครับ ก็ตอนที่เยอร์เกนคล็อปประกาศอำลาลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ พูดในตอนเดือนมกราแล้วก็จะอำลาหลังจบซีซั่นนั้นก็คือ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อลอนโซ่ก็ถูกมองทันทีครับว่าเป็นตัวเต็งที่จะเข้ามาสานงานต่อ อลอนโซ่ตรงตามสเปคของลิเวอร์พูลหลายข้อครับ รวมถึงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับสโมสร เนื่องจากเคยรับใช้ทีมมาเมื่อปี สองพันสี่ ถึง สองพันเก้า อลอนโซ่ยอดเยี่ยมครับกับการพาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นคว้าแชมป์กระโดดจากโซนล่างปีต่อมาสามารถลุ้นแชมป์ได้เลยเยอร์เกนคล็อปเคยพูดผ่านหน้าสื่อครับบอกว่าเจเนเรชันถัดไปเนี่ยมันมาแล้วครับ และผมบอกได้เลยว่าชาบี อลอนโซ่คือคนที่โดดเด่นในกลุ่มนั้น ฟุตบอลของฟุตบอลที่เขาวางหมาก แผนที่เขาจัดการซื้อขายที่เขาทำมันยอดเยี่ยมอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามครับ เมื่อตอนที่ริชาร์ดฮิลส์เข้ามาเป็นผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลซึ่งมีหน้าที่โดยตรงกับการหากุนซือใหม่ ก็เริ่มรับรู้ได้อย่างรวดเร็วว่าอลอนโซ่เนี่ยยังไม่ว่างในปี สองพันยี่สิบสี่ เขามีการพูดคุยอย่างไม่เป็นทางการกับอินากิ อิบาเยสนะครับ ซึ่งเป็นเอเจนต์ของอลอนโซ่แล้วก็ฮิลส์ได้รับการแจ้งว่าอลอนโซ่เนี่ยยังอยากอยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต่อไปอีกหนึ่งปีลิเวอร์พูลกับอลอนโซ่ในตอนนั้นไม่ได้มีการเจรจากันตรงๆนะครับ และอลอนโซ่เองก็ไม่ได้เคยถูกทาบทามอย่างเป็นทางการจากลิเวอร์พูลสุดท้ายแล้วตำแหน่งนี้ก็ไปเป็นของอาร์เน่อ สล็อตขณะที่อีกคนในตอนนั้นรูเบน อโมริมทำงานกับสปอร์ติ้งลิสบอนก็อยู่ในข่ายพิจารณาด้วยเช่นกันอาร์เน่อ สล็อตเริ่มต้นกับลิเวอร์พูลได้อย่างเกินความคาดหมายคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่พอฤดูกาลนี้เหตุการณ์มันก็กลับตาลปัตรอาร์เน่อ สล็อตถูกกดดันอย่างหนักในช่วงที่ลิเวอร์พูลแพ้ถึง เก้า นัดจาก สิบสอง เกมครับในช่วงเดือนกันยายนตุลาคมถึงพฤศจิกายน แต่นับจากนั้นมาลิเวอร์พูลไม่แพ้ใคร สิบเอ็ด เกมติดต่อกันเท่ากับว่าอาร์เน่อ สล็อตก็ยังได้รับการหนุนหลังจากเจ้าของสโมสรครับแต่ทีนี้สัญญาปัจจุบันของอลอนโซ่เนี่ยไอ้ขอขออภัยสัญญาของอาร์เน่อ สล็อตเนี่ยจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเจ็ด ตอนนี้ลิเวอร์พูลรั้งอยู่ในอันดับที่สี่ของเวทีพรีเมียร์ลีกครับอยู่ในตำแหน่งที่ดีสำหรับการผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์แชมเปี้ยนส์ลีกและทะลุเข้าสู่ รอบสี่ เอฟ เอ ครับ ฤดูกาลที่เหลือในฤดูกาลนี้มันยังพอมีอะไรที่จะให้กอบกู้ จากสิ่งที่มันแย่มาในช่วงสามเดือนก่อนหน้านี้ครับ ถึงกระนั้น หากมันเกิดเหตุการณ์ที่มันน่ากังวลขึ้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยการถกเถียงเรื่องอนาคตของอาร์เน่อ สล็อตมันก็จะตีกลับมาอีกครั้งครับ และหากมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งกุนซือจริงๆชื่อของอลอนโซ ก็จะเป็นตัวเลือก ที่ดีมากๆในหมู่แฟนบอลลิเวอร์พูลเลยครับนี่คือสิ่งที่เจมส์เพียสเขา พูดเอาไว้ในเรื่องของอลอนโซกับลิเวอร์พูลครับ ถามเพื่อนๆก่อน คิดยังไง สำหรับตัวผมผมชอบอลอนโซก็จริงนะชอบมากๆเลยไม่งั้นผมคงไม่ใช้ คำว่า HOSSALONSO หรอก แต่ผมก็ยังเคารพใน คนปัจจุบัน ผมเคยพูดไปใน สองสาม คลิปก่อนก็ในเมื่อคุณยังมีแฟนอยู่แล้วแฟน ทำตัวจากที่ไม่ดีอ่ะค่อยๆทำดีขึ้นจนไม่มีเหตุผลอะไรที่จะทิ้งเขา กับคนที่เราเคยชอบเคยจีบแต่เขาไม่เอาแต่ตอนนี้ เขาว่างแล้ว ถามว่ามันยังมีใจให้ไหม ถ้าใช้คำว่ามีใจมันก็ดูไม่ดีนะมันก็ยังมีความ เล็กๆน้อยๆที่มันยังรู้สึกดีๆครับแต่เราก็ไม่สามารถที่จะทิ้งคนปัจจุบันได้ครับผมคิดอย่างนั้นนะ ผมว่าตอนนี้มันก็ยังไม่มีเหตุผลมากพอที่จะไปปลดอาร์เนอร์สล็อตในตอนนี้ อืม ก็ต้องรอดู ถึงจบฤดูกาลนี้เลยกันเป็นตัวตัดสินถ้าเกิดลิเวอร์พูล มัน ยังได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีก ติดอยู่ใน top four ไปไกลอาจเกิดมีสักหนึ่งแชมป์แชมป์ เอฟ เอ คัพหรือแชมเปี้ยนลีก เอาเอาง่ายๆเลยต่อให้ไม่ได้แชมป์อะไรแต่ติด top four ผมว่าก็ ยังจะเห็นอาร์เนอร์สล็อตทำทีมต่อไปในฤดูกาลหน้า แต่ถ้าเกิดในทิศทางตรงกันข้ามลิเวอร์พูลหลุด top four ไม่ได้แชมป์อะไรเลย มันก็ต้องมีการพูดคุยกันอันนั้นก็คือมันจะมีเหตุผลที่จะ เอ่อแยกทางกันสำหรับอาร์เนอร์สล็อตแต่ทีนี้ถ้าเมื่อถึงตอนนั้นแล้วอลอนโซจะว่างอยู่ไหมก็ยังไม่ทราบครับ มาที่ทีมต่อมาครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแซมลีเขาเขียนไว้แบบนี้ครับ การวางแผนสำหรับทีมที่จะอยู่หลังยุคของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ยมันต้องอาศัยการคิดล่วงหน้าครับ และแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ดูเหมือนจะเริ่มขยับ ติดต่อกับโค้ชบางรายเอาไว้แล้ว ชื่อแรกที่เราเห็นเลยก็คือเอนโซมาเลสกาครับคนนี้ก็เคยอยู่ที่แมนซิตี้นะครับเคยเป็นผู้ช่วยของเป๊ปกวาร์ดิโอล่า ในช่วงเวลาก่อนที่มาเลสกาจะอำลาเชลซีเนี่ย มาเลสกาเคยได้พูดคุย ถึงเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยสองครั้งครับในช่วงเดือนตุลาคมตอนปลายเดือนและอีกครั้งในช่วงเดือนธันวาคมเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะเข้ามาเป็น กุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ มาเรสกาได้แจ้งกับเชลซีเกี่ยวกับบทบทสนทนาดังกล่าวเกี่ยวกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับสโมสรเรือใบสีฟ้าเนี่ยครับตามข้อกำหนดในสัญญาที่บังคับให้ต้องเปิดเผยหากมีการเจรจากับสโมสรอื่นอันนี้คือข้อมูลวงในเลยนะ เอาง่ายๆก็คือ มาเรสกาอาจจะมีการพูดคุยกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาแล้วแต่เรื่องนี้มาเรสกาก็ต้องบอกกับเชลซีเหมือนกัน เพราะว่าตามกฎที่ถูกบังคับให้ต้องเปิดเผยเมื่อมีการเจรจากับทีมอื่น อย่างไรก็ตามครับกวาร์ดิโอลาเนี่ยก็ยังยืนยันว่าตัวเขายัง ยังมีพลังเต็มเปี่ยมในการทำทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นปีที่สิบครับและยังไม่คิดถึงการก้าวลงจากตำแหน่ง ขณะเดียวกันแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับเขาเนี่ยก็บอกว่าเป๊ปยังไม่ได้แสดงออกถึงอาการหมดไฟเลยครับแต่ คุณก็ไม่มีใครรู้อะไรนอกจากตัวเขาครับคือไม่มีใครรู้ นอกจากตัวเขาเองนะว่าเขาจะคิดอะไรหรือทำอะไรต่อไป เอาง่ายคือ กับเป๊ปคุณไม่มีทางจะเดาได้เลยว่าเป๊ป คิดอะไรอยู่เลยเป๊ปจะทำอะไร ซิตี้เนี่ยรู้ดีว่าเป๊ปเนี่ยเป็นคนที่มีความอ่อนไหวทางอารมณ์และในช่วงเวลาที่เขาคุมทีมมาเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์อยู่ สองสาม ฤดูกาลที่อนาคตของเขาไม่แน่นอนโดยเฉพาะในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งการที่จะเริ่มทาบทาม คนที่จะเข้ามาแทนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสมแล้วณตอนนี้ครับหลังจากตัดสินใจอยู่กับซิตี้ต่อหลังจากคว้าทริปเปิลแชมป์ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยต่อด้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกในปีถัดมาเนี่ย แมนเอ่อแมนซิตี้กับเป๊ปก็เจอความยากลำบากแล้วก็ผ่านมาด้วยกันปีที่แล้วก็โอ้โหฟอร์มไม่ดีเลยนะครับ แล้ว ถามว่าเป๊ปล่ะ เขาจะเอายังไงต่อ กับอนาคตการเป็นกุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ ก็ไม่มีใครรู้อีกเช่นกัน เขาเนี่ยดูเป็นคนที่มีแรงกระตุ้นเสมอครับไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ไหนแต่มันก็อาจเป็นไปได้เหมือนกันว่าวันหนึ่ง เขาอาจจะวางมือโดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของทีมเลย หากซิตี้มีการพูดคุยพูดคุยกับตัวเลือกต่างๆกรณีที่เป๊ปเนี่ยอำลาไปก็คงไม่น่าแปลกใจครับที่อลอนโซจะเป็นหนึ่งในรายชื่อที่ถูกพิจารณา ด้วยสไตล์การเล่นและประวัติความสัมพันธ์ที่ดีกับเป๊ปสมัยอยู่กับบาเยิร์นมิวนิก ซิตี้เนี่ยไม่ได้กังวลว่าอลอนโซเนี่ย ล้มเหลวกับเรอัลมาดริดครับ เพราะว่าเขาเข้าใจดีว่า โครงสร้างการบริหาร ที่มาดริด และรูปแบบการเล่นเนี่ยมันต่างกัน สุดท้ายแล้วคำถามที่แท้จริงก็คือเป๊ปจะลุกจากเก้าอี้ของเขาจริงหรือเปล่า ซึ่งมันก็ไม่มีใครรู้ แม้ลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูจะเป็นปลายทางในอังกฤษนะที่ชัดเจนกว่าสำหรับอลอนโซแต่มันก็มีเหตุผลที่สามารถจะยกขึ้นมาเพื่อ สนับสนุนว่าแมนยูเนี่ย จะดึงชาบี อลอนโซ่ ตอนอยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ อลอนโซ่เนี่ย ทำทีมแบบ pressing สูงต่อบอลได้ดีครับไม่มีการครองบอลไปวันๆแล้วก็เน้นการจ่ายบอลทะลุแนวรับและเกมสวนกลับซึ่งสิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ถูกใจแฟนบอลแมนยูอย่างมาก ช่วงเวลาของอลอนโซ่ที่เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยทำให้เขาคุ้นเคยกับการทำงานภายใต้เอ่อการมีผู้อำนวยการกีฬาไม่ว่าจะมีอะไรการันตีว่าเขาจะเข้าได้ดีกับเจสันวิลคอกซ์หรือเปล่าซึ่งเป็นผู้อำนวยการกีฬาของแมนยูครับเหมือนที่เขาเคยทำงานกับไซมอนโลฟนะครับในไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น แปดเดือนที่เรอัลมาดริด มันมอบประสบการณ์อะไรใหม่ๆให้กับอลอนโซ่ครับ หนึ่งเลยการรับมือ กับ สิ่งต่างๆในห้องแต่งตัวหรือการทำงานกับมหาเศรษฐีที่ต้องการบริหารแบบซูเปอร์คลับมากกว่าหนึ่งกุนซือ ซึ่งเคย ค้นพบว่าการ ใช้แท็กติกหรือการปรับวัฒนธรรมเนี่ย เป็นเป็นเรื่องยากคืออลอนโซ่ก็เคยผ่านในช่วงเวลากับเรอัลมาดริดมาก่อนสมัยเป็นนักเตะแต่ เขารู้ซึ้งเลยกับการที่เป็นกุนซือที่ต้องมาเผชิญแบบนี้อลอนโซ่ ผ่านอะไรหมดแล้วครับเขามีประสบการณ์ครับและการออกมาจากเรอัลมาดริดมันก็ทำให้เขาเนี่ยมีประสบการณ์ที่มันแข็งแกร่งขึ้น ความสำเร็จของเขาที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นกับระบบวิงแบ็กอาจทำให้นักเตะแมนยู อย่างแพทริกดอกูได้มีชีวิตใหม่ครับแทนที่ถูกมองว่าเป็นเศษซากตกค้างจากยุคของรูเบนอโมริมอลอนโซ่เคยเป็นนักเตะลิเวอร์พูลก็จริงครับอาจจะไม่ถูกใจแฟนผีบางกลุ่มแต่อินเนออสเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ายังอยากให้แมนยูเนี่ยเป็นทีมแบบไหนเพราะงั้น เขาคงไม่ตัดอลอนโซ่ออก จาก list ชื่อกุนซือเพราะแค่เรื่องภาพลักษณ์ครับ ความยืดหยุ่นในแทคนิคของอลอนโซ่อาจมอบความคล่องตัวระยะสั้นถึงระยะกลางให้กับทางอินเนออสขณะที่ตัวอินเนออสเองก็ยังต้องจัดการ ระเบียบภายในสโมสรอย่างอื่นต่อไป ทอตแนมฮอตสเปอร์ล่ะเขียนโดยแดนคิวแพทริกครับ คือที่จะบอกว่าสโมสรสเปอร์เนี่ยคงจะไม่มีการแสดงความทะเยอทะยานยิ่งใหญ่ กว่าไหนเลยครับหาก พวกเขาต้องการชาบี อลอนโซเข้ามาคุมทีม ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของใหญ่อย่างตระกูลลูอิสหรือว่าวินัยเวนคัตเทชัมซึ่งเป็น ซี อี โอ ของสโมสรคือถ้า อยู่ดีสเปอร์ ลุกคืบอยากได้อลอนโซและพยายามจะคว้าตัวเข้ามานี่คือการแสดงออก ถึงความทะเยอทะยานครั้งใหญ่เลย ในทางทฤษฎีครับอลอนโซคือคำตอบที่สเปอร์ ต้องการจริงๆ เป็นโค้ชหนุ่มที่ยังอยู่ในช่วงขาขึ้นแม้จะเพิ่งสะดุดกับเรอัลมาดริดมามีประวัติการทำทีม ที่ทำให้ฟุตบอลเนี่ยสมัยใหม่เล่นได้อย่างสวยงามและพาสโมสรเล็ก คว้าแชมป์ได้ด้วย นี่คือสิ่งที่อลอนโซพิสูจน์มาแล้ว หากสเปอร์ส ดึงอลอนโซมาได้จริงๆมันก็ทำให้แฟนบอลที่เคยหมดศรัทธากลับมาหนุนหลังทันทีครับ และปลุกขุมกำลังนักเตะที่ดูเฉยชาและหมดไฟ ให้กลับมาเป็นนักเตะที่ดีครั้ง แน่นอนว่าโอกาสที่อลอนโซจะอยากมาร่วมงานกับสเปอร์เนี่ยมีน้อยมากครับสเปอร์เนี่ยเต็มไป ด้วยความผิดปกติในทุกระดับ <laughs> อันนี้เขาเขียนนะ และกำลังล้มเหลวอยู่ในครึ่งล่างของตารางพรีเมียร์ลีกด้วยขุมกำลังที่ไม่สมดุลฟอร์มการเล่นไม่น่าประทับใจ อลอนโซ่น่าจะมีข้อเสนอที่มันดีกว่านี้ ถึงอย่างนั้นครับแม้จะมีข้อบกพร่องมากมาย แต่สเปอร์ก็ไม่ควรถูกตัดออกจาก จุดหมายต่อไปของอลอนโซ่ครับสเปอร์ยังมีองค์ประกอบพร้อมสำหรับความสำเร็จอย่างมหาศาลมีศูนย์ฝึกระดับโลก มีสนามที่ดีที่สุดในประเทศมีแฟนบอลจำนวนมากที่ พร้อมจะหนุนหลังและที่สำคัญคือเจ้าของทีมเงินหนาแม้ในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมา แฟนบอลบางคนอาจจะไม่รู้สึกแบบนั้นก็ตาม อย่างน้อยในตอนนี้ครับสเปอร์สก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างดีในแชมเปี้ยนส์ลีก แม้จะรั้งอันดับสี่ในพรีเมียร์ลีกแต่แต้มก็ตามหลังท็อปโฟร์เพียงแค่แปดคะแนนเท่านั้นอย่างไรก็ตามครับสิ่งที่พวกเขาไม่มีในตอนนี้เลยก็คือ ตำแหน่งผู้จัดการทีมที่มันว่างเพราะตอนนี้ยังเป็นของโทมัสแฟรงค์ครับ โทมัสแฟรงค์ยังคุมทีมอยู่ครับแม้แฟนบอลจำนวนมากเริ่มจะหมดความอดทนกับกุนซือรายนี้แล้วก็ตามแต่หากสถานการณ์เปลี่ยนไปอลอนโซ่ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่สามารถเปลี่ยนสโมสรได้ทั้งระบบแต่สำหรับแฟนบอลสเปอร์ในตอนนี้ ยังดูเหมือนว่าความฝันมันมากกว่ามันเกินกว่าที่จะเป็นความจริงได้สำหรับการดึงอลอนโซ่เข้ามา บาเยิร์นมิวนิกล่ะ มีหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปมากครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ อลอนโซ่เคยได้รับการจับตามองจากบาเยิร์นมิวนิกอย่างมากเลยเลยครับ ซึ่งอลอนโซ่กับบาเยิร์นมิวนิกก็เคย มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในช่วงระหว่างปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเจ็ด เขาเคยเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่บาเยิร์นเนี่ยชื่นชอบ ที่จะมา ตั้งให้เป็นเฮดโค้ชครับหลังจากที่โทมัสทูเคิลอำลาตำแหน่งเมื่อจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ตอนนั้นเนี่ยแวงซองกอมปานีไม่ใช่ตัวเลือกอันดับต้นๆครับแต่สุดท้าย กอมปานีก็เข้ามารับตำแหน่งและ ทำผลงานให้กับบาเยิร์นมิวนิกได้อย่างแบบก้าวกระโดดในช่วง สิบแปด เดือนหลังจากการที่เขาถูกแต่งตั้ง บาเยิร์นถึงขั้นมอบสัญญาใหม่ให้กับกอมปานีครับและจะผูกมัด กอมปานีไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า มันคงเป็นไปไม่ได้เลยที่บาเยิร์นจะดึงอลอนโซมาในช่วงเวลานี้เพราะการ ทำทีมของกอมปานีบาเยิร์นเนี่ยเติบโตในทุกมิติเลยครับทีมดูมีระบบมากขึ้นนักเตะแต่ละคนก็ดีขึ้นเป็นรายบุคคลเลย ผลงานส่วนตัวของกอมปานีเองก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมและพูดได้อย่างเต็มปากว่าเขาเนี่ยมีตำแหน่งที่มั่นคงมากพอที่จะอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกต่อไปและเป็น กุนซือที่มีขาเก้าอี้ที่แข็งแรงที่สุดในยุโรปและในตอนนี้ ดังนั้นอลอนโซจึงไม่ได้อยู่ในสมการของบาเยิร์นมิวนิกเลยครับ และปิดท้ายที่เซฟเซฟฟอร์ดเบอร์เนี่ยเขาพูดอีกนะว่าสิ่งที่อลอนโซทำกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเมื่อสองฤดูกาลก่อนยังคงมีคุณค่าไม่เสื่อมคลายครับแต่บาเยิร์นได้ก้าวต่อไปแล้วครับและบางทีพวกเขาอาจบอกด้วยซ้ำว่าไปได้ไกลกว่าเดิมอีกครับ อืม คือจะบอกว่าการมีกอมปานีในตอนนี้คือบาเยิร์นไปได้ไกลกว่าเดิม มากแล้วครับไปเกินกว่าที่จะหันหลังกลับมาหาอลอนโซ ส่วนทางเลือกอื่นๆล่ะจะมีอีกไหมครับ อลอนโซ่เนี่ยก่อนที่จะไปเรอัลมาดริดเขาอยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นใช่ไหมแล้วก็เคยไปเลือกไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทั้งๆที่เลเวอร์คูเซ่นในตอนนั้นไม่ใช่เป็นตัวเต็งที่อลอนโซ่จะไปเลย เขา <coughs> สร้างชื่อด้วยการคุมเรอัลมาดริดเบ แล้วก็ทีมสำรองของเซเซดะไม่ใช่เรอัลมาดริดเบดิ ทีมอะคาเดมี่ของเรอัลมาดริดแล้วก็ไปคุมทีมสำรองของเรอัลโซเซดาด แล้วตอนนั้นอลอนโซ่ก็ทำทีมดีครับแผนการเล่นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและเป็นที่หมายปองของหลายๆทีมในยุโรปและสุดท้ายเขาก็ไปเลเวอร์เลเวอร์คูเซ่น และถามว่าเป็นไปได้ไหมที่อลอนโซ่จะเลือกจุดหมายปลายทางแบบนอกกรอบอีกครั้งหนึ่งมันก็อาจจะขึ้นอยู่กับว่า งานตำแหน่งไหนเนี่ยจะเปิดขึ้นใน ช่วงเวลาที่จะใกล้เข้ามา สมมุติว่าอลอนโซ่อยากจะกลับเข้ามาคุมทีมทันทีมันก็มีโอกาสที่ทีมนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นทางเลือกที่เราแบบไม่ได้คาดคิดเลยก็ได้ ซึ่งมีแหล่งข่าวตามที่ดีแอตเลติกเขาเผยมานะเขาบอกว่าช่วงเวลานี้อลอนโซ่จะยังอาศัยอยู่ในกรุงมาดริดต่อไปครับด้วยเหตุผลเรื่องของครอบครัวแต่ก็ไม่ได้ตัดความเป็นไปได้ที่ว่าตัวเขาจะรับงานกับสโมสรอื่นภายในฤดูกาลนี้ ซึ่งอลอนโซ่ ก็ยังคงมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับทางเลือกของตัวเองอยู่ นี่คือเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังครับว่า จุดหมายปลายทางของอลอนโซ่จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ นั่นแหละ ท่านว่ามา ตามเนี่ยลิเวอร์พูลแมนซิตี้แมนยูสเปอร์สบาเยิร์น ผมยังนึกภาพไม่ออกว่าบาเยิร์นเอออลอนโซ่จะไปคุมทีมไหนนะใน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 ตัวเลือกนี้นะ ผมยังนึกไม่ออก ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอลอนโซ่อาจจะต้องพักงานหรือแบบใช้เวลาอยู่กับตัวเองไปสักพักหนึ่งก่อน แล้วรอทางเลือกที่เหมาะสมครับไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบเลยครับสำหรับชาบี อลอนโซ่ เขา ควรจะได้การพักผ่อนผมว่าเขาเหนื่อยมากพอแล้วกับการที่ไปอยู่กับเรอัลมาดริด นี่ผมพูดในเชิงที่เขาเนี่ยเป็นไอดอลของผมเลย ผมอยากให้ให้อลอนโซ่พักครับแล้วรอข้อเสนอที่มันเหมาะสมต่อให้ไม่ได้คุมลิเวอร์พูลอะไรก็ตามผมก็ยัง ตาม เชียร์ตามชื่นชมผลงานเขาตลอดนะครับอืม ก็ประมาณนี้ครับในคลิปนี้ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากไปด้วยนะสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Diip ซี บี ดี นะครับสารสกัดจากกัญชง ใครที่มีปัญหาเรื่องของความเครียดนอนหลับไม่สนิทตัวนี้ช่วยคุณได้นะครับแล้วก็ ใครที่ใครที่ต้องการคำปรึกษาสามารถปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ฟรีตามช่องทางที่ผมให้ด้านล่างนี้ไว้นะครับวันนี้ผม HOSSALONSO ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณทุกการติดตามและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ